ขอภูมิใจนำเสนอ ว่าซ่าน ให้เสียงภาษาไทยโดย Numkang พรวดีโพธิกุล รายการ ว่าซ่าน รายการที่สิพาทุกคน มาม่วนไปกับภาษาอีสานนำกัน ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ว่าซ่าน สวัสดีค่ะ อยู่กับ Numkang นางสาวพรวดีโพธิกุล กับรายการ ว่าซ่าน พบกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ รายการว่าซ่าน เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับภาษาอีสานวันละคำกันนะคะ สำหรับในวันนี้มากับคำว่า ฟ่าว ฟ่าวคำนี้นะคะแปลว่ารีบ เร็วด่วน รีบเร่งนะคะ ถ้าหากว่า เป็นคำกริยานะคะ รีบ ก็คือ รีบแต่งตัวรีบนอน ส่วนในคำวิเศษนะคะรีบก็คือการเดินแบบ เดินเร็วๆนะคะอย่างถ้าหากเป็นภาษาอีสานเนี่ยฟ่าวมักจะใช้ ฟ่าวกิน หมายถึงรีบกินนะคะหรือบอกฟ่าวฟ่าวฟ่าวเร็วๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ในวันนี้ก็ได้มีสถานการณ์ตัวอย่างมาฝากคุณฟังกันเหมือนเช่นเคยด้วยนะคะกับสถานการณ์ของคำว่าฟ่าวเป็นยังไงไปรับฟังกันค่ะ ว่าซ่าน
หล้าไปนึ่งข้าวให้แม่ดู
จ้าจ้า กำลังสิไป ใช้อีกแล้ว แม่ใช้ดู๋ แต่ก็อยู่ได้
ค้างหม้อข้าวเร็วเร็ว แม่สิจกข้าวเย็นให้
กำลังดังไฟอยู่
เร็วเร็วเด้อ เดี๋ยวสิบ่ทันใส่บาตรเดะ
จ้าจ้า ใส่ฟืนอ่อยหนึ่ง จุดไฟ ถ้ามันติด
โอ๊ย คือดังจั่งซั้น
เอ้า ดังไฟจั่งซี้บ่ได้ติ มันก็ติดอยู่เดะ
มันติดหั้นล่ะแต่มันช้า
ให้ดังไฟจั่งใดซั้น
ก็ใส่ฟืนก่อนแล้วก็จุดไฟ ใส่ฟืนอ่อย ใส่ถ่าน ใส่ต้นฟืนตั่ว
อันนี้ก็ดีกว่าอีก
มันช้ายังวะ
แม่ฟ่าวปานนั้นติ
ยังสิมาเถียงอีก
เออเออ ดังไฟจั่งซั้นก็ได้ดอก
ว่าซ่าน เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานการณ์ตัวอย่างในวันนี้กับคำว่า ฟ่าวนั่นเอง สำหรับสถานการณ์นี้นะคะมีคนคุยกันอยู่2คนนะคะเป็นแม่กับลูก แม่เนี่ยเขาก็บอกลูกนะคะว่าหลาเอ้ย ในภาษาอีสานนะคะคำว่าหลาเนี่ย แปลได้เป็นเหมือนแบบ อีหนู หนูเอ๋ยอะไรแบบนี้นะคะคือเหมือนเรียกเด็กคนนึงหลาเรียกได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเลยนะคะ เขาก็บอกว่า ลูกไปนึ่งข้าวเหนียวให้แม่หน่อย ลูกก็บอกว่าจ้าจ้ากำลังไป ใช้อีกแล้วแม่ใช้บ่อยแต่ก็อยู่ได้นะคะ ในภาษาอีสานเขาเป็นคำคล้องจองเนาะคำว่าอะไรนะแม่ใช้ดูแต่ก็อยู่ได้ นะคะ เป็นคำที่ ดูกับสระอูคำว่าอยู่เนี่ยมีเสียงคล้องกันนะคะ แม่ก็บอกว่าตั้งหม้อไวๆ แม่จะได้เอาข้าวเย็นเนี่ยไปนึ่ง ทีนี้ ลูกก็บอกว่ากำลังก่อไฟอยู่ในภาคอีสานนะคะส่วนใหญ่เขาจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะด้วยเตาถ่านกันซะมากกว่า Namkang ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแหละเวลาเขาจะนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะก่อเตาเพราะว่าการนึ่งข้าวเหนียวนะคะใช้เวลาค่อนข้างนานดังนั้นเนี่ยการใช้เตาถ่านนะคะ มันจะประหยัดกว่าใช้แก๊สนั่นเองส่วนเตาแก๊สเนี่ยเขาจะไว้ทำกับข้าวไปทำอย่างอื่นกัน ต่อมานะคะแม่เขาก็บอกว่าเร็วๆหน่อยลูกเดี๋ยวไม่ทันใส่บาตร ลูกก็บอกว่าจ้าจ้า แล้วลูกก็ พูดถึงเรื่องการก่อไฟของเขานะเขาบอกว่าใส่เชื้อไฟ อันนี้แล้วก็จุดไฟทีนี้ก็รอให้มันติด ทีนี้แม่เห็นนะแม่ได้ยินแม่ก็บอกโอ๊ยทำไมก่อไฟแบบนั้นล่ะคะลูก ลูกก็บอกเอ้าก่อไฟแบบนี้ไม่ได้หรอมันก็ติดอยู่นะ แม่ก็บอกว่า มันก็ติดนั่นแหละแต่มันช้ายังไงล่ะ ลูกก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นให้ก่อไฟยังไง แม่ก็บอกว่าก็ใส่กิ่งไม้ลงไปก่อนแล้วก็ค่อยจุดไฟ ทีนี้ก็ใส่ตัวเชื้อเพลิงพวกเศษไม้นะคะเชื้อเพลิงอันนี้ก็คือพวกเศษไม้นั่นเอง แล้วก็ค่อยใส่ถ่านทับลงไปถ่านหมายถึง ถ่านไฟนะคะถ่านที่เป็นก้อนสีดำๆสุดท้ายคือตามด้วย ท่อนไม้ที่มีขนาดใหญ่กว่ากิ่งไม้นะคะ แม่เขาก็ให้ดูเนี่ยว่าเป็นแบบนี้ลูกก็บอกโอ้ ของหนูทำง่ายกว่าอีก แม่ก็บอกว่ามันช้ายังไงล่ะ ลูกก็เลยบอกว่าแม่รีบขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่ายังจะมาเถียงอีกนะคะ ลูกก็เลยบอกว่าก่อไฟแบบนั้นก็ได้ค่ะ <laughs> คือเขาก็ตอบไปนะคะ ทางภาคอีสานเนี่ย แม่กับลูกเขาจะคุยกันค่อนข้างสนิทนะคะมันก็เลยเหมือนว่า มีการคุยที่ค่อนข้าง ดูจะรุนแรงแต่จริงๆมันคือการคุยแบบปกติของเขานะคะเราอาจจะไม่ชินด้วยน้ำเสียงด้วยคำพูดนะคะมันไม่ได้นิ่มเสนาะหูเหมือนภาษากลางเนาะเป็นภาษาอีสานนะคะ ก็จะเหมือนว่าคุยกันแบบเป็นกันเองยิ่งถ้าหากว่าสนิทสนิทหน่อยเนี่ยเขาก็จะ คุยกันได้แบบเหมือนเพื่อนเลยนะคะNumkangเคยได้ยินบ่อย <laughs> โอเคนะคะนี่ก็คือ สถานการณ์ตัวอย่างของคำว่าฟ่าวนั่นเอง ว่าซ่าน สำหรับวันนี้นะคะว่าซ่านก็ได้หมดเวลาลงแล้วหากคุณผู้ฟังนะคะสนใจติดตามฟังรายการของเราสามารถติดตามกันได้นะคะทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 14 น.ถึง 14:30 น.กับเช่นเคยนะคะดีเจ Numkang นางสาวพรวดี โพธิกุล ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะมีข้อสงสัยอยากติชมรายการโทรเข้ามาได้นะคะที่ 035610496 และ 035610497 ค่ะ อีกช่องทางนะคะสำหรับการติดต่อก็คือทางแฟนเพจ Facebook สถานีวิทยุโรงเรียนสตรีอ่างทอง SA Radio FM 101.75 MHz ส่วนช่องทางการรับฟังนะคะมีด้วยกัน3ช่องทางทางแรกคลื่นวิทยุ FM 101.75 MHz ช่องทางที่2 www.sa.ac.th/radio/liveradio.html และสุดท้ายแอปพลิเคชัน SA-Radio ค้นหาดาวน์โหลดกันได้ที่ Google Play Store สำหรับผู้ที่ใช้มือถือระบบ Android ค่ะ มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับการฟังย้อนหลังก็คือผ่านทาง YouTube นะคะได้ที่ Channel ส่วนตัวของ Numkang พิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะคะว่าวัดซ่านตามด้วย EP ที่คุณผู้ฟังต้องการนะคะ มันจะขึ้น ชื่อว่าวัดซ่าน EP ที่ เท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วก็จะมีชื่อตอนนะคะอยู่ในนั้นด้วย สามารถค้นหากันได้ทาง YouTube เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะรายการว่าซ่านเนี่ยก็หมดเวลาลงแล้ว หากคุณผู้ฟังนะคะอยากจะติดตามฟังกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะ มาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้า ว่าซ่านมากับคำว่าอะไร สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ ว่าซ่าน